รักที่เหนื่อยคือรักผู้ชายมากเกินไป พอรักผู้ชายมากเกินไปเนี่ยมันก็คือทุกอย่าง เป็นผู้หญิงที่อุปถัมภ์ผู้ชายประเภทผู้หญิงอุปถัมภ์ pick me up อะประเภทอุปถัมภ์ผู้ชายอะเราก็เหนื่อยเองอะ นี่ถึงบอกว่าทำไมเราต้องมีมารยาไม่ให้เหนื่อย แต่ผู้ชายเปย์ฉ่ำนี่ทำไมเราถึงต้องมาคุยกันมา train กันเพราะผู้ชายชอบที่จะเหนื่อยให้กับผู้หญิง ยิ่งผู้ชายเหนื่อยให้เรามาก เขารักเรามาก เหนื่อยให้เราเปย์เรา support เรา ดูแลเราใส่ใจความรู้สึกเราเขารักเรามาก ดังนั้นเนี่ยปล่อยให้เขารักเรามากกว่า ที่เรารักเขา จริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องจริง ผู้ชายควรจะรักเรามากกว่าที่เรารักเขาด้วย เราจะไม่เจ็บตัว ดังนั้นเราเป็นผู้หญิงที่ฉลาดไม่ขาดทุนนึกออกไหมคะเราเป็นผู้หญิงฉลาดนะคะ เราจะต้องรู้นะคะว่าจะต้องทำให้ผู้ชายเนี่ยเหนื่อยกับเรา support เรายิ่งเขาลงทุนอะไรกับเราหนักๆดูแลเวลาทุ่มเทเหนื่อยกับเรา มันทำให้เขาถอนทุนยากแล้วโอเคปะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องแบบ ทำให้เรามากขึ้นเขาจะต้อง เขาจะเลิกกับเรายากแล้วอะเพราะว่ามันมี experience ประสบการณ์การลงทุนกับเรา มันลงทุนไปเยอะแล้วอะจะถอนทุนคืนไม่ได้แล้วอะมันเยอะอะเยอะเกินอะยกเว้นจะ cut loss อะ ขาดทุนอะเขาไม่ยอมขาดทุนหรอก จริงไม่จริง ผู้ชายไม่ยอมขาดทุนให้คุณหรอก มีแต่ลงเพิ่ม ผู้ชายไม่ชอบอะไรที่มันต้องอยู่ control ผู้หญิงอยู่แล้ว ไม่ชอบอะไรที่ผู้หญิงจะต้องมา support เขาอยู่แล้วเขาไม่ชอบ